<laughs> ศึกษาดีๆเด้อจั่งไป เพราะย้านเฮ็ดผิดกฎบ้านเพิ่น แม่นบ่อ้ายเอกเนาะแม่นนั่นแหละเนาะ ปะปะปะไปเที่ยววังเวียงทีมงานมักแตกกับสาวๆ <laughs> ไปเด้อสุมเจ้าไอ้ปัญญาชวนไปเที่ยววังเวียงเนาะป้องก็อยากไปคือกันได้วังเวียงอะ แต่ว่าเตรียมเงินไปหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวแถวบ้านก็หลายหลายนะ วังเวียงฝรั่งหลาย <laughs> แม่นอยู่เนาะเพิ่นมักแบบว่า มันมีน้ำตกมีอิหยังแบบนี้เนาะฝรั่งมักไป นอนแล้วเด้อทุกคนกลับหลับฝันดีครับ
ผู้ใดนอนเลยเนาะ
หลับฝันดีจ้าไอ้บุญกองเนาะ
ไอ้บุญกองรับฟันดีค่ะมื้ออื่นคือสิเฮ็ดงานเนาะอ้ายเนาะ
ขับรถมันเมื่อยก็ขี่ยุงไปนะว่าซั่นเด้อ้ายเอกว่า
ไอ้เอกยังบ่ยืมยังบ่ยืม <laughs> ยังบ่ลืมยุ่งคันนั้นโอ้ยยังบ่ลืมยุ่งเนาะ
ยุ่งยาก
ยุ่งยาก
ก็สิไปเร็วกว่าแมงปอบ่ ถ้าไปจากศรีสะเกษต้องข้ามอยู่ สนุมานใกล้ๆดี ข้ามได้อยู่จ้ะแต่ว่าสนุมานมันไปได้แค่3 วันเนาะ3 วัน แต่ว่ามันต้องมีหนังสือรับรองมีอิหยังมาเอาเนาะมันก็สิยากแหน่เนาะ ว่าสิไปหาไผ อิหยังซี้นะ คันสมมุติว่าข้ามด่านน้อยว่าสิข้ามไปหาไผก็ให้ทางนี้ทางผู้ใหญ่บ้านลงมาเซ็นเอาอิหยังซี้เนาะ คันแบบว่าบ่ยุ่งยากนี่ไปด่านใหญ่เนาะพี่น้องเฮ็ดพาสปอร์ตเขาบ่ถามดอกว่าเจ้าสิไปหาไผคือพาสปอร์ตใบนี้เจ้าก็ไปท่องเที่ยวเจ้าสิไปจักมื้อเจ้าก็ไป มันสิง่ายเนาะอันนั้นเนาะ ไปเฝ้าพระอินทร์ก่อนเด้อทุกคนเพื่อได้ตัวดีสนอกว่าไอ้คนป่าว่าโดยไอ้คนป่านอนหลับฝันดีมันหมานเด้อ
อ้ายคนปานี้ไปปาก่อนมื้อนี้
อย่าลืมเอามาแซ่ FC อยู่ในช่องมักแตกเด้อ วังเวียงผู้สาวหลายเด้อบอกอ้ายเอกไปเบิ่ง แหน่อ้ายปัญญา คันว่าฝรั่งหลายข่อยย้านเด้ออ้ายยิ้มว่า แม่นบ่อ้ายยิ้ม ด่านปากแซง เด้อเปิดถาวร เปิดถาวรหรือปิดถาวร เอาดีๆ โอ้เนาะเปิดเป็นด่านใหญ่แม่นบ่อ้ายเอกอ๋อ อาจจะแม่นเนาะเพราะบ่เคยไปข้ามทางนั้นเนาะเพราะว่ามันไกลจากบ้านเนาะข้ามมันก็ไกลจากบ้าน เทื่อพ้อนางฟ้าแล้วก็บอกกันแหน่เด้อไอ้คนป่าว่าซั่นเด้ ไปเฝ้าพระอินทร์เผื่อพ้อนางฟ้าว่าติ <laughs> มีพาสปอร์ตเขาก็ถามอยู่ว่า คุณมาพักบ้านญาติ <laughs> โอ้แม่นบ่ไอ้เอกเนาะ ถามเอาประวัติไว้หั้นแหละเนาะเพื่อนำหาโตเนาะเผื่อโดนลักพาตัวไปก็สิได้ตามหาถือจั่งซี้ละมั้งเนาะ <laughs> จัดให้คุณปัญญาไอ้คนป่าวะเนาะ ฝันดีนะครับระวังยุ่งใหญ่เนี่ยเด้อครับไอ้ไพศาลวะ โอ้1 ชั่วโมงครบแล้วนะทุกคน เดี๋ยวปองก็สิลงจากห้านลงจากเวทีเลยเด้อผู้ใดไปนอนก็ขอให้นอนหลับฝันดี มีโชคมีลาภหมานๆกันสุผู้สุคนเด้อขอให้ถูกหวยรวยเบอร์
สามโตกับลอตเตอรี่เด้ออันใดอันหนึ่งเอาให้เบิดทุกอย่างเด้อเบิดสุขูสุคนเนาะไอ้ปัญญาไอ้เอก ไอ้คนป้า
เบิดสุผู้สุคนเนาะอยู่ในนี่เนาะ
ไอ้ทัดเนาะพี่สุกัญญาเนาะขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ทุกคนเนาะสำหรับคนที่มีมันๆในเรื่องเสี่ยงทายเด้อเอ้ย
ทั้ง 16 คนเด้อ
ในเรื่องเสี่ยงโชคเนาะรับจังบ่มี หยังอะเอิ้นหยังอะบ่มีโชคในด้านนี้เด้อรับจังมีโชคกับการดิ้นรนแฮงตอนนี้
ฝันดีเด้อ
ต้องเหงื่อออกจังสิได้
ใครรับก่อนยุ่งใหญ่กัดคอเด้อ ขอความข้อมูลได้ดีจาก คุณปัญญาและก็คุณเอกครับ
ดูจนจบจ้า ไอ้ท่านก็ขอให้ถูกหวยเด้อทั้งลอตเตอรี่ทั้งใต้ดินทั้งบนดินเนาะขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์เด้อสำหรับคนที่เสี่ยงโชคเนาะรับจังไม่มีโชคนอกจากการทำงานจ้า
มีแต่ยุง ไอ้คนว่ามีแต่ยุงรำคาญไปแล้วนอนหลับฝันดีทุกๆคนเด้อไปแล้วเด้อ
รับจังก็สิสู้ๆเด้อเดี๋ยวลงไปกล่อมพญายไหม
สู้ๆเบิดสุคนพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวจะลงไปกล่อมใหม่ตอนนี้ยังดูหนังไม่จบ
บ๊ายบาย บ๊ายบายเด้อ
บ๊ายบายคิดฮอดสุขูสุคนเด้อถ้าเสร็จเร็วจะรีบมาเล่นด้วยเนาะ
บ๊ายบาย ฝันดีกันทุกคนจ้า แม่